แล้วมาครับผมสวัสดีสวัสดีแฟบทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับนั่นแหละครับ โปรเพลเยอร์ Architects เนาะก่อนอื่นมานะครับจะเป็น map นครที่ไม่หลับไหลนะครับคลิปนี้จะเป็นเกมแข่งนะฝั่งลุงแบนเป็น Princess นะครับ Princess map นี้ต้องบอกเลยครับว่าป่วนมาก และอย่าลืมนะครับว่า Princess เนี่ยแก้ทางลุงด้วยนะถ้าใครไม่รู้นะครับ Princess แก้ทางลุงนะฝั่งเสือก็อย่างที่เห็นครับและแน่นอนครับคลิปนี้ก็ต้องเล่นลุงอยู่แล้วฮันเตอร์ก็ต้องเลือกลุงอยู่แล้วนะครับและเปิดเกมมาครับจะเป็นเกมระหว่างทีมวูฟส์ปะทะทีมเทียนบาร์นะครับและเริ่มเกมมาครับเริ่มกดเครื่องเลยเนาะทุกคนจะสังเกตนะครับว่ามันมีเสียงอะไรเล็ดลอดเข้ามาแปลกๆนะครับจะเป็นเสียงอ่าคนพากย์นะถึงคลิปนี้จะได้รับอนุญาตนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ตัดเสียงคนพากย์มาให้ผมนะผมต้องมาตัดเสียงออกเองทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละและเริ่มขีดเลยนะครับลุงสายนี้จะเป็นสาย original นะครับหรือว่าสายแรกๆที่เล่นนะถ้าใครถามนะครับว่าลุงแรกๆเนี่ยเขาเล่นกันยังไงเล่นแบบนี้เลยครับเนี่ยยืนขีดก่อนนะแต่ปัจจุบันเนี่ยครับมันไม่ใช่แบบนี้แล้วนะปัจจุบันเนี่ยครับเริ่มเกมมาเนี่ยลุงจะเน้นเดินไล่เป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าทำไมเพราะว่าการขีดแบบเนี้ยให้โดนสองครั้งเห็นไหมครับเซียโดนสองครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนยกตัวอย่างนะครับผมเนี่ยเป็นคนเล่นลุงอีกคนนึงนะผมต้องบอกกันนะครับว่าลุงเนี่ยจะไปขีดใส่ rank อัศวิน rank เฮอร์คิวลิสนะครับยากทุกคนยากขีดแบบขีดสองแผลเลยนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนมันต้องใช้การกะการดักค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับไม่งั้นขีดไม่โดนเลยนะและปกติคนที่เล่นลุงส่วนใหญ่นะครับไม่เอาตาแดงมาอยู่แล้วนะแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นลุงแล้วเอาตาแดงมาเลยนะแล้วจังหวะนี้เพื่อไม่เป็นการเคืองหูนะครับผมจะให้ทุกคนไปฟังเสียงนักพากย์กันก่อนเนาะ
徒步走到一个一个密码机旁边，
哎，划到一刀佣兵，
哦，又滑到了，又滑到了，
那所有所有人都不健康了，
哦，所有人都处于亚健康，三个亚健康，一个不健康。
是三个亚个健康，对。现在哎摸好了先知，
呃，对，把先摸好了，
那还行，嗯，
就但是现在密码机也没丢多少，
是，
整场满打满算也就丢了一台，
嗯，
啊，也就丢一台。现在如果求生者还是被划到的话呢，还是很亏的。
是。其实这一个借尸儿子的这个作用的话，可以找一个安全的点，让他
让哎对，让他让他一直给队友
医疗站。
对做一个移动的医疗站，就二二楼下面嘛。
是，
但是二楼下面你就怕他不会被划，但是你怕怕他走过去打，对不对？呃，也是。
轰。
จังหวะนี้จะสังเกตได้นะครับว่าเขาเน้นที่จะขีดก่อนนะคือเน้นขีดจน skill เต็มเลยนะครับและลุง skill เต็มเนี่ยครับเป็นอะไรที่แบบเจ็บปวดมากๆนะถ้าใครเล่นเซอร์จะรู้นะครับลุง skill เต็มเนี่ยมันหลบยากอยู่นะมันจะค่อนข้างต่างจากลุง skill ไม่เต็มมากๆเลยนะครับแล้วจังหวะนี้เห็นแล้วครับเซียแล้วก็ mechanic เนาะมีการขีดดักไปก่อนครับแล้วยังไงมีการไปส่องคนอื่นด้วยนะแล้ว forward โดนไปอีกหนึ่งครั้งแล้ว และมีการขีดดักตลอดทางนะครับ ลุง tele ด้วยนะทุกคน แต่ map เนี่ยครับผมมองว่าลุงเนี่ยค่อนข้างที่เป็นตัวเลือกที่ดีนะสำหรับ map นี้นะครับย้ำก่อนเนาะ แต่ map โรงงานเนี่ยผมไม่แนะนำให้ไปเล่นลุงนะครับ map โรงงานนะฟังไว้ดีๆนะทุกคน อันนี้ผมได้รับคำเตือนจากอดีตลุงอันดับหนึ่งด้วยนะ คือมันไม่ควรจะเอาไปเล่นโรงงาน แล้วจังหวะนี้จะไปขีดดัก forward ครับ แต่ใช้ลักบี้หนีได้เนาะผมมองว่าแบบเนี้ยครับมันมีการที่แบบล็อกหรือว่าปิดทางเดินเนี่ยครับค่อนข้างจะง่ายเนาะคล้ายๆกับ map สวนสนุกนั่นแหละครับตรงอ่าสะพานเนาะแต่ต้องบอกกันนะครับว่าลุงเนี่ยถูก nerf มาหลายรอบแล้วครับถ้าใครถามว่าเจมที่มาทำคลิปโปรเพลเยอร์ลุงเนี่ยเอ้าแล้วปรับเนี่ยปรับอะไรบ้างอย่างแรกนะครับกำแพงที่อยู่สะพานเนี่ย nerf ครับจากที่อยู่ได้นานๆเลยนะจะอยู่ได้แป๊บเดียวครับประมาณห้าวินะผมจำไม่ผิดแล้วก็เก้าอี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราจับใครมานั่งเนี่ยแล้วขีดกำแพงแบบขังขังขังปิดทางไม่ให้เพื่อนเขามาช่วยนะครับกำแพงเนี่ยมันจะอยู่ได้แป๊บเดียวนะทุกคนมันคือแบบแป๊บเดียวจริงๆประมาณห้าวินะผมจำไม่ผิดนะ แล้วจังหวะนี้มีการขังครับแล้วจะขังสำเร็จหรือเปล่าเมอร์เซนปอกแขนออกได้ครับนิดเดียวเนาะ แล้วยังไงแต่ skill เต็มครับไม่มีปัญหาเนาะ แล้วก็มีการปรับไปปรับกลับนะครับเรื่องไอ้การขังหรือว่าปิดหลุมนั่นแหละผมเห็นจะปรับไปแล้วก็ปรับกลับปรับไปแล้วก็ปรับกลับ เพื่อ เพื่ออะไรแต่อาจจะมีเหตุผลของเขาครับมันอาจจะ เนาะอาจจะไม่ดีหรือยังไงก็ไม่รู้ แล้วจังหวะนี้เล่นเครื่องที่เซียครับเล่นลุงเนี่ยครับค่อนข้างที่จะต้องใจเย็นนิดหน่อยนะไม่ไม่ไม่นิดหน่อยแหละต้องใจเย็นเลยแหละเพราะว่าอะไรครับถ้าคนแบบรีบลนเนี่ยบางทีเนี่ยครับลุงเนี่ยจะไป peak ช่วง peak เลยนะประมาณสักเหลือหนึ่งเครื่องครับบางทีเนี่ยเหลือหนึ่งเครื่องใช่ว่าเราจะแพ้นะครับเวลาเล่นลุงเนาะ ไม่ใช่แบบบางคนเนี่ยเหลือหนึ่งเครื่องแล้วว่าจะแพ้เราจะแพ้ให้ได้มันยังไม่แพ้นะครับหรือไม่แบบประตู ประตูแล้ว ยังไม่แพ้นะทุกคนจนกว่าเซอร์จะออกจากประตูไปได้นะครับค่อยแพ้นะและแน่นอนอยู่แล้วครับลุงเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่โซนเครื่องโหด โหดมากๆน่าจะที่สุดในเกมแล้วแหละโซนเครื่องโซนเก้าอี้นะครับลุงเนาะ เอาอะถ้าโซนเก้าอี้อาจจะมีลีโอบ้างแหละแต่ผมว่าลุงก็ไม่เป็นสองรองใครนะในการโซนเก้าอี้แล้วก็โซนเครื่องเนี่ย แล้วจังหวะนี้กำแพงเขียวครับใส่ forward เนาะเรียบร้อยครับ มีการ tele ไปตามครับ และมีการเล่นเครื่องใส่คนอื่นก่อนเนาะ เห็นไหมครับเก้าอี้ตัวเมื่อกี้เป็นเก้าอี้ที่ปิดทางได้นะครับ มีการขีดตามครับไม่ปล่อยให้ถอดฟรีเนาะมีการขีดปิดเครื่องด้วยนะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าใครจะเล่นลุงเนี่ยต้องไปหัดปิดทางครับขีดปิดทางแล้วก็ขีดปิดเครื่องด้วยนะครับไอ้ขีดปิดเครื่องเนี่ยมันไม่ยากหรอกแต่ขีดปิดทางเนี่ยต้องไปหัดนะครับถ้าจะเล่นลุงถึงระดับสูงนะครับลุง tier A หรือ tier S หรือว่า tier ไหนก็ตามเถอะแต่ว่าลุงขึ้นง่ายอยู่นะต้องหัดขีดปิดทางนะครับอันนี้เป็นหลักเลยเนาะจะเล่นง่ายขึ้นมากครับแล้วก็ความไวของมือนะครับอันนี้ต้องฝึกนะถ้าจะเล่นลุงนะครับ เวลาที่แบบกดเข้าเครื่องแล้วก็กดสลับสลับเครื่องนั้นเครื่องนี้ครับผมแนะนำว่าต้องไวพอสมควรนะแล้วจังหวะนี้ forward ถูกช่วยด้วยเมอร์เซนครับ แต่โดนขีดเนาะเห็นไหมครับเนี่ยสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เขาขีดปิดทางเลยทุกคน forward ไปไหนไม่ได้ครับนี่แหละครับคือการขีดปิดทางนะ สำคัญไหม มันทำให้เราแบบเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับในการขีดปิดทางนะ แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะเล่นลุงเนี่ยผมแนะนำว่า มือถือต้องแรงระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยครับเวลากดเข้าเครื่องแล้วก็กดออกสลับไปเครื่องอื่นเนี่ยถ้ามือถือไม่แรงนะครับมันจะค้างประมาณ ศูนย์จุดห้า วิครับ หรือถ้าแบบแย่ไปเลยนะประมาณหนึ่งวิครับถ้าเป็นแบบนั้นผมแนะนำว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่ายังไม่ต้องเล่นลุงหรอกถ้ามันจะขนาดนั้นนะใช่ครับมือถือผมก็เป็นนะทุกคน <laughs> ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลิกเล่นลุงจากการไต่ขึ้นตอนนั้นน่ะ ก็เพราะแบบนี้แหละครับมันค้างนะทุกคนจากไต่ขึ้นเคยไต่ขึ้นมังกรก็โอ้ไม่ไหวครับมันค้างมันค้างแล้วจังหวะนี้ก็ขีดต่อครับขีดต่อไม่รอแล้วนะ เห็นรอยเท้านิดหน่อยครับ forward ข้ามกำแพงสังเกตไหมครับเนี่ยมีแผ่นไม้แล้วก็มีกำแพงแต่ forward ข้ามได้นะครับเมื่อกี้ผมก็ มันข้ามได้จริงเหรอมันน่าจะข้ามได้เลยเนาะข้ามทะลุกำแพงด้วยนะ แต่เอาจริงๆมันไม่ควรข้ามได้อะเพราะมันมีกำแพงปิดอยู่ แล้วจังหวะนี้มีการขีดดักครับขีดปิดทางเนาะแต่เหมือนว่าจะปิดไม่หมดครับ แล้วยังไงต่อเห็นไหมครับเหลือหนึ่งเครื่องแล้วนะ จะจับไปนั่งได้หรือเปล่านะถ้าเป็นทอมแอนเจอรี่นี่คือไม่เหลือแล้วนะเขาฉีกออกจากเก้าอี้ไปไกลขนาดเนี้ย เรียบร้อยครับปิดทางแล้วก็ฟาดไปหนึ่งครั้งครับโดน forward เต็มๆนะ แล้วก็จับมาวางครับเรียบร้อยนะบินทันทีครับ เนี่ยเครื่องที่อยู่ตรงหลุมเนี่ยครับมันก็เป็นเครื่องที่เสี่ยงอีกเครื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าลุงเนี่ยสามารถขีดปิดเครื่องแล้วก็ปิดทางได้นะครับอันนี้ผมแนะนำให้ระวังนิดนึงนะ การที่จะถอดเครื่องตรงนี้นะครับเห็นไหมครับไอ้หลุมสีเขียวเนี่ยแหละเครื่องอยู่ตรงหลุมเนี่ยแหละ
残局当中，梦之女巫打四个人跟梦之女巫打三个人的区别啊，就是这么夸张。
是。看一下，现在先知也是在去控一下中场的一些能量台啊，
是的。
但是现在还是没有人摸到一个密码机。
呃，你看，其实也不急，风眼是肯定不急的。你不摸机子，我能量慢慢回能量，对不对？接下来就是五百五百加过载。
补状态。
นี่เลยครับนี่คือการขีดปิดทางที่ถูกต้องนะทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ยเห็นไหมพอเขาจะวิ่งไปก็ปิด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 แล้วก็ขังแบบนี้เลยนะครับ มันจะทำให้การขังและการขีดจนล้มเนี่ยครับมันไม่ได้ยากเกินไปเนาะ เรียบร้อยครับ mechanic ล้มเลยนะ เหลือหนึ่งเครื่องนะครับแต่เซอร์เนี่ยไม่สามารถเข้าเครื่องได้นะเข้าเครื่องได้ก็โดนขีดครับ แล้วจังหวะนี้ยังเล่นเครื่องต่อนะครับจังหวะนี้ผมจะทำการเร่งคลิปนะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นครับมันจะนานคลิปมันจะยืดเปล่าๆเนาะถ้าใครอยากดูก็สามารถกด slow motion ดูได้นะครับ เราจะสังเกตได้นะครับว่าเซอร์เนี่ยไม่สามารถเข้าเครื่องได้เลยนะ เห็นไหมครับ พอเข้าปุ๊บก็โดนขีด พอเข้าปุ๊บก็โดนขีด นี่แหละครับ ความน่ากลัวของลุงนะ และเห็นไหมครับ มีการขีดดักทางตลอดเวลาเนาะ พอเซอร์จะเปลี่ยนโซนอื่นใช่ไหมครับ พอจะเปลี่ยนโซนอื่นปุ๊บ ก็ไปเจอเครื่องอื่นที่มี gate เครื่องเนี่ย gate เครื่องคืออะไร gate เครื่องคือไอ้ข้างล่างเนี่ยแหละครับ เห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยจะสังเกตได้นะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทับห้าร้อย เห็นไหมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองทับห้าร้อย ไอ้นั่นแหละครับแต่ละโซนมันก็จะมีเครื่องแต่ละโซนอยู่ครับ อย่างที่เราเข้าใจนะครับ เวลาเซอร์จะเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ย บางทีก็ต้องไปเจอ gate เครื่องอื่น แล้วต้องมาขีดแบบ ยิ่งเวลาเปิดประตูนะครับ เปิดประตูปุ๊บลุง tele ดัก พอจะเปลี่ยนไปเปิดอีกประตูหนึ่งนี่คือรู้เลยนะครับ รู้เลยว่ามันไปเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ยบางทีมันไม่ถึงนะครับ โดนขีดแบบจนล้มก่อนนะ นั่นแหละครับ อย่างที่ผมเคยบอกเนาะ ไม่ใช่ว่าเหลือเครื่องเดียวหรือว่าเขาถอดกันจนเสร็จแล้ว เราเนี่ยจะแพ้นะครับ มันไม่ใช่เสมอไปนะ เนี่ยแหละครับ อย่างที่เห็นเนาะ เหลือหนึ่งเครื่อง forward ก็เพิ่งล้ม เห็นไหมครับ แต่เหลือสามคนเซอร์ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูนะครับ พอเปิดประตูปุ๊บ อ่ะเรา tele ดักปั๊บ tele ดักอีกฝั่งหนึ่ง เซอร์ก็ต้องย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ โอ้โห ก็อย่างที่บอกไปแล้วมันไปยากครับ และจังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับ มีคนนั่งอยู่ และมีคนเจ็บอยู่อย่างนี้ เข้าแทบไม่ได้ครับ และตรงนี้เป็นเก้าอี้ที่ขังได้ด้วยนะครับ ผมไม่รู้นะว่าเป็นเก้าอี้ขังตายหรือเปล่า แต่น่าจะใช่ครับ คือนั่นแหละจบครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะตัดจบเลยนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนเนี่ย เก็บสี่ด้วยนะเกมเนี้ย และนี่ครับเรียบร้อยเนาะ เก็บสี่เลยนะครับ และนี่ครับคือโฉมหน้าของผู้เล่นลุงนะครับ โอ้โห มีการใส่แว่นด้วยนะ และอย่าลืมครับถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ผมเห็นหลายคนบอกให้แบบทำคลิปลุงนะ นี่ทำให้แล้วนะ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยครับอย่าลืมนะ <laughs> จะไปลิ้นต้องพันกันนะ อย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ